9ตามบริการเลยค่ะ Mercedes-Benz ลูกค้าคันนี้ CLA 200 ลูกค้าตัวรถ16.18นะ1,600ซีรีส์เกียร์ออโต้คันนี้มีออโต้เซฟแกร์พัดให้ด้วยค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 620,000 บาท
เชิญเลยค่ะ
ลูกค้ารับไหมคันนี้ 620,000
รับได้เปิดราคาได้เลย
ใช่แล้วค่ะมาวิ่งมา 155,000 กว่าโลค่ะตัวรถสีขาวคันนี้ค่ะ
รับไปเลยไหมคะ
สนใจไหมลูกค้า 620,000
มั่นใจแล้วยกมือชูป้ายได้เลยค่ะ
ออนไลน์รับบ้านปีราคาได้เลย
เชิญเลยนะคะ
มาเลยค่ะลูกค้าเปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะ 620,000
ออนไลน์กดได้กดเลย
ใช่แล้วค่ะ
รับไปเลยไหมคะ
รับไหมลูกค้าบริการระบบเกสสองอยู่นะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ารับปั๊บเปิดราคาได้เลยค่ะ
620,000 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซื้อได้ซื้อเลยนะคะ
มีไหม
รับไปเลยไหมคะ
30532ก็ชมหนึ่งท่านนะลูกค้าถ้ารับป้าปิดราคาได้เลยค่ะ
มั่นใจแล้วกดมาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ 620,000 บาท
จังหวะดีๆลูกค้าอาจจะได้ราคาเปิดไปเลย
ลูกค้าอีก 20,000
มาเลยค่ะ
ไปเลยค่ะลูกค้า 600,000 บาทจะขายไม่ได้วันนี้ 620,000 บาทขายเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
รับไหมลูกค้า
ซื้อได้ซื้อเลยคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะ 600,000 บาทเอาไว้เปิดราคามาก่อนแล้วมีท่านใดให้มากกดเชิญเลยนะสู้ต่อแข่งขันแล้วได้เลยค่ะ 600,000 บาทลูกค้านะ 600,000 บาทอะไร 600,000 บาท 600,000 บาทนับ 1 600,000 บาทนับ2
หนึ่ง
620,000ลูกค้าออนไลน์นะป้าหมายเลข30532ค่ะ 620,000 บาท นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 620,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าออนไลน์หมายเลข 30532 30532 ประมูลได้ไปในราคา 620,000 บาท ขอบคุณค่ะ